เสร็จยัง
เสร็จละลืมตาได้เลยหนึ่งสองสาม
ใส่กี่ชิ้นอะ
ชิ้นเดียวโอ้โหจะลอกกี่ชิ้นนะ
อย่าแอบมองนะ
ไม่โกงหรอกใครจะโกง
แป๊บนึงนะเขากำลังจะทิ้งซองเดี๋ยวมันไม่กลมกล่อม
ที่รักก่อนเลย
ขอเลือกอันนี้นี่ อ่ะ
หลอด
รอด
เขาเหรอ อันนี้แล้วกัน
รอดงั้นเขาขอเลือกอันนี้ด้วยแล้วกัน
หลอด นักคงไม่ใส่ในกุ้งหรอกมั้งกุ้ง
อันนี้ของโปรด จะโดนปะวะของโปรดเนี่ย
หลอด มากุโระแล้วกันของโปรดเหมือนกัน
จะดีเหรอรอดรอดรอดขอเลือกอันนี้
<laughs> หลอด เอาด้วย
รอด อีกชิ้น อ้าว โดนเหรอ ไอ้ สนุก
เรียบร้อยครับไม่รอดเขาเดานะที่เราต้องใส่ของที่เขาชอบกินแน่เลยเขาเดาว่า ปลาหมึกใช่ไหม
อะไรวะ
ปลาหมึกมันขาวไงที่เราใส่มันมีเขียวๆเห็นไหมเนี่ยมองหน้านี้มันมีความเขียวๆเยอะ
ใส่สองซองด้วย
อุ้ยแล้วดูดิดูมันใส่ดิฝั่ง
อะไรวะทุกคนดูอยู่คนเดียวเนี่ยขอน้ำเลย